สิ่งที่โรงเรียนต้องการนะเร่งด่วนมากที่สุดตอนนี้ก็คือซ่อมรั้ว นะครับซ่อมรั้วให้น้องอนุบาลนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนอนุบาลแล้วก็ช่วยทาสีรั้วโรงเรียนที่มันยังไม่เหมือนกันนะครับอยากให้มันเหมือนกันนะครับก็ ฝาก ทาง มหาวิทยาลัยนะครับช่วยกันนะครับ ตรงไหนที่สามารถที่ช่วยกันได้ก็ ฝากนะครับดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ โรงเรียนโพมูลบ้านโพมูลเพียเภา เป็นโรงเรียนที่ขาดแคลน ยังต้องการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างมาก โรงเรียนบ้านโพมูลเพียเภายังไม่มีห้องคอมพิวเตอร์ นะครับนี่คือหลักๆคืองานวิชาการนะครับในส่วนอื่นเรื่องของบุคลากรเรื่องของนักศึกษาที่จะมาฝึกประสบการณ์โรงเรียนต้องการตลอด ส่วนเรื่องของวิชาการที่ประสบผลสำเร็จก็มีมากมายนะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วเราก็ตอบปัญหา สหกรณ์เราก็ได้อันดับที่1ของจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้งานศิลปหัตถกรรมเราก็ได้โครงงานแปรรูปอาหารก็ได้อันดับหนึ่ง นะครับของภาคอีสาน ครับ ในส่วนของบริบทของโรงเรียนนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการทาสีอาคารเรียนใหม่ทั้งหมด นะครับแต่ว่า ศักยภาพ ของแต่ละบุคคลหรือศักยภาพของโรงเรียนตอนนี้ก็ยังไม่มีศักยภาพที่จะทาสีได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากขาดแคลนงบประมาณเป็นอย่างมาก แล้วก็ต้องการดินในการที่จะมาถมสนามฟุตบอลใหม่ทั้งหมดเนื่องจากว่า พอเข้าฤดูฝนนักเรียนไม่สามารถที่จะลงเล่นกีฬาได้เลย นะครับเนื่องจาก พื้นที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นน้ำคำตลอดปีนะครับจะต้อง ปรับถมใหม่ทั้งหมดนะครับนักเรียนถึงจะสามารถเล่นกีฬาได้เนื่องจากว่า โรงเรียนบ้านโพมูลเพียเภา เป็นชุมชนที่เล่นกีฬา เป็นผู้คนเป็น ถามว่าเป็นตัวแทน นะครับชนะเลิศฟุตบอลในกลุ่มวารินชำราบ1วอลเลย์บอลในวารินชำราบ1เราเป็นตัวแทนทั้งหมดนะครับที่จะไปเข้าแข่งขันในกีฬาเขตพื้นที่ในวันที่ 6-8 มีนาคมนี้นะครับแต่ตอนนี้เล่นได้ นะครับแต่ว่า พอเข้าฤดูฝนแล้วนักเรียนลงไปไม่ได้เลย และอีกส่วนหนึ่งที่มองเห็นบริบทโดยรอบทั่วไปก็คือเราจะต้องถมที่อีกเยอะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียน ครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็นสระอยู่ประมาณ4ลูกทางฝั่งนู้นนะครับเราต้องถม เพราะว่าตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนักเรียนต้องปลอดภัย นะครับ นี่คือหลักๆที่โรงเรียนต้องการนะครับยังมีอีกเยอะแยะมากมาย นะครับก็ ฝากทางมหาวิทยาลัยนะครับถ้ามีนักศึกษามีศักยภาพที่จะมาช่วยโรงเรียนได้ก็ ขอความอนุเคราะห์ท่านได้สานต่อให้ด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มของพวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาทำ จิตอาสาให้กับโรงเรียนโพมูลเพียเภาครับ ก็หวังว่ารอยเปื้อนที่พวกผมได้ มาทำในวันนี้เปื้อนตัวทั้งหมดนี้จะเป็นรอยยิ้มให้กับน้องๆโรงเรียนโพมูลเพียเภาครับขอขอบคุณครับ